มามาตอนนี้
สวัสดีครับผมแหบแห้วเกมเมอร์เจ้าเก่า
มันเหยียบหัวผมอยู่ด้วยเนี่ย
สวัสดีครับผม EVAGAMER หน้าใหม่ตัวเก่าพุงโตครับผม
<laughs> หน่อยโตกับบุงโตไว้นะ
สวัสดีค่ะ ไม้กาก Guardiantv ค่ะ
เย้อุ๊ยไปแล้วอะ
ไม่ขา Guardian
มันไปแล้วอะเธอ
เขาอะเขาอะ
ไปแล้วเหรอ
ฮะโปกาก
สวัสดีค่ะโปรเกต
โลกากว่ะ
เอาละครับ
โอ้
เฮ้ยใครเป็นผี
แปมกด กดชิปวิ่งหนีกด F เปิดไฟฉาย
อืมอืม
โอเค
แล้วก็เดิน
กดชิปวิ่ง
ค่ะ
หากระดาษที่มัน
หนี
กับเดินหากระดาษที่มันอยู่ตามกำแพงอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครบแปดแผ่นก็ชนะ
พอเจอกระดาษแล้วก็กดคลิก
เราต้องหลบ Slender ด้วยใช่ไหม
ใช่พอเจอ Slender ก็หันหันหลังหนีถ้ามันถ้ามันจับเราให้กด spacebar รัว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอเครื่องปั่นไฟแล้วหนึ่งเครื่องเมื่อกี้ทำไมหันหลังมา
เดี๋ยวใครเป็นผีทุกคน
พี่ไม่ได้เป็น
ๆเออใครเป็นไอ้ตะกิดแน่เลยชัวร์
ผิดบ้าแล้ว
แฮวออกมาแฮวออกมาอยู่นั้นทำไมล่ะ
ออกมาได้
กระโดดออกมาสิเดินออกมา
นี่เนี่ยกระโดดมา
แฮวแหลกว่ะแฮวแหลกกระโดดออกมาเออ
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
โอเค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 เราอยู่ด้วยกัน
ทำไมของเรามันเป็นกล้องอ่ะ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นทุกคน
เป็นกล้องเหมือนกันครับเป็นกล้องเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
ทุกคนจะเป็นซูหมดค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
หากระดาษเร็วหากระดาษเร็ว
นอกจากจะเป็น Slender Man ถึง
เคเคเค
ว่า
จะไม่ได้ว้าย
สเลน Slender Man อยู่ตรงนี้แหละกองเนี่ย
ไอเกตเจอแล้วเหรอ
เจอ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 
เยอะๆเนี่ย
เจอ Slender Man หรือเจอ
เจออะไรเจออะไร
พี่ว่า Slender Man ตามมาเนี่ยมันเสียงฮือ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 
ใช่ฮือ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 ฮาฮือฮาเนี่ย
ตามเกมมาอยู่ตามเกมมาอยู่
ไอ้บ้าอุ้ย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 เจอไฟเจอปั่นไฟเจอปั่นไฟอุ้ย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 ใครก็ได้ปกปกปกป้องปกป้องป้องปกปกป้องเขา
เกมปั่นไฟปั่นปั่นไฟปั่น
ปั่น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 ไงวะคือเขาไปใกล้เหรอ
เขาจะปั่นไฟ ปั่นไฟ
โอเคปั่นเข้าไปใกล้แหละเข้าไปใกล้
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้ววะยังเดือดก็เลย
แดงเขียวเร็ว
โอเคครบแล้วสามดวง
เฮ้ยไม่ไฟเร็วจังวะ
ไฟครบสามแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้สว่างไงนะ
มันก็มีไฟบ้างอะแต่มันไม่สว่างมาก
อืม
เฮ้ย
แล้วแห้วแห้วอยู่ไหนเนี่ยตายยังเนี่ย
แยกกันเหรอ
อยู่
ตามตาม
เฮ้ยกระดาษกระดาษกระดาษเจอกระดาษแล้วก็คลิกมาเลยค่ะ
นี่อยู่นี่
แห้วยังอยู่
เฮ้ย
อยู่นี่ไงอุ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนยังครบอยู่เลยคนยังครบอยู่เลย
อุ้ย เรารอดเรารอด
Slender อยู่ล่างข้างล่าง
อ้าวแล้วเกตโหลดลงมาทำไมฟรัง
เฮ้ย Slender Man Slender Man ดักหน้า
นั่นไง ไอ้เชี่ย กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ครบแล้ว เฮ้ย Slender Man ดักหน้าพี่เกต Slender Man ดักหน้าพี่
ได้แล้วก็จะได้แล้วก็จะได้แล้
Slender Man ดักหน้าพี่
ว
จะตายแล้วโอ้เหลือสิบโอ้เหลือศูนย์เอาตายห่า
เออ
โอ้ยอ่า Slender Man
นอนโกงตูดแล้วครับผม
งงตูดแล้ว
อ้าว
เหลือแผ่นเดียวเอง เฮ้ย จิบดิข้างหลังมึงจิบดิ
เฮ้ยหยิบดิหยิบดิวะหยิบหยิบโอเค
เออ
เอ้ย
อุ้ย รอเรียบร้อย
เรียบร้อยชนะ
ชนะแล้ว โอเคชนะ Slender Man แล้ว
เย่
ฮ่า
จริงอยากรู้ว่ากระดาษแปดแผ่นทำไม
Slender Man มันไม่ค่อยหาเมื่อกี้
Slender ถึงหวง
อ๋อมันว่ามันกระดาษข้อสอบไงเหมือนโนบิตะเหมือนกระดาษข้อสอบ
เออวะ
เย้
อ๋อ
เย้เย
มันต้องเอาเอาเอามารวมกันแล้วเป็นแบบว่า
้
เป็นแบบแผนที่ไปหนังโป๊ของ Slender Slender ก็เลยหวง
จ้ะ แล้วแต่เนาะพี่
อืม
ก็คิดไปได้เนาะ
แบมเนาะเนาะช่างเขาเหอะเนาะ
ยังคิดไม่ออกเลยนะ
ใช่ เพราะตะกิดคิดแต่เรื่องเย็ดม้าไง เหยียบเหยียบหัวแม่ง
โคตรแย่
พูดต่อหน้าสาธารณชนได้ไงกัน
เออ
ใช่แปมใช่ไหม
ฮะ
เอ้ย
มาแล้วเนี่ย
ใครจะเป็นอะไรใครจะเป็นอะไร
มาแล้วเนี่ยตึมตะดึมตึมตึม citizen อีกแล้ว
ใครจะเป็นอะไรกัน
เออ
โอ้
อ่า
citizen อ่ะ
เป็น citizen เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมเป็นอะไรวะอย่างเงียบดิ
citizen ดิวะ
เฮ้ยเงียบแสดงว่าเป็น Slender ว่ะ
โอ้ย
อย่าเดี๋ยวเป็น Slender Man ชอบเนี่ย
เป็น Slender ใช่ไหม
เอ้ยเป็น Slender Man ชอบเงียบ
citizen
น่ะชัวร์ชัวร์
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นถ้าเป็นด่านเดิมว่าหาที่ปั่นไฟได้
ชัวร์ชัวร์ป้าชัวร์
อุ้ยโอ้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ป้า Slender ชัวร์ป้า
เฮ้ย เจอคุณเกต
เออนี่ไงอยู่ด้วยกันหมดเลยสามคน
เจอใครไม่รู้ว่าใส่หมวก
ไม่ต้องอ่ะเป็น Slender ชัวร์
เฮ้ยไม่ชัวร์
เออนั่นน่ะดิเป็นก็บอกมา
ไม่บอก
เอ้า
น่ะน่ะน่ะ
ไม่บอกแสดงว่าเป็น
แล้วบ้านบ้านจะพังด้วยอ่ะ
อืมอ่ะ บ้านมันขุยขุย
ว้าย
น่าจะเป็นเรือ
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำไมเป็นจริงว่ะอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยยา
เฮ้ยปั่นไฟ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 แป๊บ
ใครตามกูมาวะ เฮ้ยนี่มันเราอยู่บนเรือนี่หว่า
ใช่มันเรือ
อ๋อจริง
เฮ้ย
แปมจ๋า
ด้วย
แปมจ๋า
ยี่ทำไมไม่งไอ้เหี้ย
กูเล่นแฟนกูก่อนเลย
โอ้ยโดนจับโดนจับ
spacebar รัว spacebar รัว
โอ้ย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 เราจะหนียังไงวะเนี่ยหนียังไงดีอะ
โอ้ย โอ้ย
เป็นไรแปม
ทำไมมาทำไมมา
ฮะ
ทำไมไม่เกลียดที่หาย
ทุกคนทำไมทุกคนทำไมมามาทำไมมา
เจอ Slender นะสิ
อ้าย
ไอ้ยา
แปมวันนี้
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เจอเต็มเต็มเลย
เจอใครอะแปม
เลือดเหลือเท่าไหร่คะเลือดเหลือเท่าไหร่
Slender สิ
พี่แบมพี่แบมพี่แบมเลือดเหลือเท่าไหร่
โอ้ย โอ้ยมันมาตามเราทำไม
ก็ทำไมไงทำไมเป็น Slender Man
ทำไมไง
อ้าว
เอ้ย
ทุเรศ
ทำไม
ก็ทำไมเป็น Slender Man
ไม่ต้องไปตามคนอื่นไป
ไม่เอาตามคุณนี่แหละน่ารัก
แล้วคุณจะมาตามเราทำไม
น่ารักไง
มันมาจับเราอีกไอ้บ้า
โคตรน่ากลัวเลย
ตามใครนะตามใคร้นะ
ตอนนี
เฮ้ยกระดาษเพิ่งเจอแค่ แค่สามแผ่นเองเหรอ
ใช่ค่ะหายากมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงตายตะอีดอก มึงตายตะอีดอกตายไปหมดลมหายใจ
<laughs> โอ้
โอ้ยเอาเจอ
ยโอ้ยโอ้ย
เจอเกต
เราเจอใคร
เจอกันเองเจอตกกันเอง
เกตเกตระวังอย่าไปทางนั้น
เฮ้ยปั่นเครื่องไฟแล้วปั่นไฟแล้ว
หนูปั่นได้แล้วหนึ่งอันอะ
ปั่นได้อีกอันหนึ่ง
เออปั่นปั่นไปแล้วสามอันเนี่ย
สามอันอะไรวะ
สามอันอะไร
ปั่นอะไรมั่ว
ว้าย เสียงมอเตอร์ไซค์มา
มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านเฉยๆ
มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ทำไมอยู่ไหนวะ
อะไร
อยู่ไหนเนี่ย
จะบอกไหมล่ะ
หาเอกสารไม่เจอเลย
ทำไม ต้องตามเกตด้วยวะ
เนี่ยโคตรหล่อเลยเนี่ยทำไมเป็นได้โคตรแย่เลยอะ
เอาดิ
ไม่ใครเป็นไม่ให้ให้ทำไมเป็นหนึ่งโอ้
อืมถูก
เฮ้ยรถนะเว้ยรถนะรถนะเว้ยรถตายไป
เอาจ้าจ้า คนอื่นเป็นนี่ไม่เท่าไหร่เอาจริง คนเป็นทำไมอ่ะเดี๋ยวเกดบอกพิกัดให้ว่าตอนนี้อยู่ไหน
แปมจ๋า
พี่แฟมเขาอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
แปมจ๋า ขอก่อนหน่อย
พี่กด spacebar รัวๆเลย spacebar โอเค
โมโหนะ
โอเค
อะไร
โคตรแย่เลยแม่ง
เออแย
แย่อะไรวะ
่
ไม่ทำอะไรเลยจ้าเอ๋
ได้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 
โอ้ยทุเรศอ่ะ
เอือหงายเงิบ
ตายแล้วเห็นป่ะ
อะไร ตะกิดทำไม่ได้เรา
อะไรคนนั่นแหละ
สะกิด
ฉากหน้ามึนหัวมากเฮ้ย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 เจอเจอเจอตะกิด
โอ้ยคุณกิตสู้
พี่กิดอยู่หน้าพี่กิดเลยพี่กิด
ไม่อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
อะไร
อย่ายุ่งกับกู
สเลนเดอร์แมนตัวติดวะ
ตัวติดวะ
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูโอ้ยตัวหน้าต่างออกไม่ได้อย่ายุ่งกับกู
พี่กี้พี่เขาตามไปแล้วอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
กระโดดหยองเลยกระโดดหยองแหยงเลยวะ
ๆคุณกิตสู้สู้
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู หาทางออกไม่ได้อะ
เลอะเลอะเลอะแล้วมึงมาไงล่ะคุณกิต
ออกไม่ได้วะนี่กระดาษอยู่ไหนวะ
ไอ้ชิบะ
พี่กิดระวังระวัง
อย่ายุ่งกู
ดักหน้าแล้วดักหน้าแล้วดักหน้าแล้วหันไปทางโน้น เดินถอยหลังว่ะ
เดินหลังวะเดินหลังวะ
moonwalk moonwalk
ทางออกอยู่ไหนวะทางออกอยู่ไหนวะเอาทางออกอยู่ไหนวะ เอาใครนอนนอนตายเนี่ยเอาแฟนตายนี่ตรงนี้เหรอ
พี่เร็วๆเขาตามไปแล้วตามไปแล้ว
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คุณกิตสู้สู้
ไอ้กระดาษอยู่ไหนกระดาษ
ดักหน้าแล้วดักหน้าแล้วดักหน้าแล้วดักอย่าหันหน้าไปทางโน้นดิ
กระดาษเอาไม่มี
น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นวะ
เออน้ำท่วมอ่ะ
กระดาษโอ๊ย
หาหายาก
นั่นไงนั่นไงนั่น
แม่งเอ้ยแล้วกระดาษหายากมากอะ
อีกสองคนสามคนอยู่ไหนเนี่ย
ได้แค่สามแผ่นเองอะ
โอ้ย
มันอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยไม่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 อีกสามแผ่นฮะอีกห้าแผ่นนะ
อีกห้าแผ่น
ใช่ใช่หมายถึงตอนนี้ได้สามแผ่น
คือแมปมันมันหายากเว้ย
เออ
นั่นไงสวัสดีนะนายสวัสดี
แต่ดูเวลาแล้วน่าจะหากระดาษไม่ทันแน่เลย
หาไม่เจอ
นายโอ้โหหลบเสาอะ
เฮ้ยมันยอมมันมันไม่กดเป็นบาร์เลยอ่ะ ไอ้มันกดแล้ววะ
มันมันไม่รู้หรือเปล่า
ไอ้นะ
มันไม่รู้หรือเปล่า
น่าจะรู้แหละ
คือถ้า ถ้ามันกด spacebar จะเกิดอะไรขึ้นนะคะจะ
มันจะมันจะหลุดเร็วไงแต่นี่
มันจะหลุดไง
มันจะหลุด
ก็คือเกรดมันยังเต็มอยู่เลยเนี่ย
อืม
แล้วคุณก็มาจับเราสองรอบ
น่ารักไงเห็นก็เลยไปจับ
อือหือ
น่าเกลียด อีกสิบเก้าวิ
เก้าวิ
เหลืออีกคนหนึ่ง
แบบมันหายากหรือปะเนี่ย
อืมแมปเนี้ยไม่เคยเล่นเลยอ่ะโลดอ่ะ
มันอยู่ตรงอีกคนนึงอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงน้ำอ่ะ
อืมตายไปอีโด
อีกคนหนึ่งอยู่ที่น้ำ
เฮ้ยเห็นเกตตีนกายเลย
ตายแน่เลยอยู่ใต้น้ำ
เออ
โอ้เวลาหมดแล้ว
ถามพิซซ่า
โอเค
มันพิมพ์อะไรนะพิมพ์คำหยาบไม่เลยขึ้นชาร์ป
โห ก็ฆ่าได้ตั้งหลายคนมั้งคะ
ค่าไปเจ็ดเองเสียใจเมื่อกี้ไม่ไหวละ
เออ
ดูนี่มันเฉลยอยู่กระดาษอยู่ไหน
ไหนดูซิว่า กระดาษโอ้โห
โอ้
โคตรขายาก
คือต้องต้องต้องบอกว่าแมปคือคือมันหาคือมันวกมันแบบทางมันแบบโอ้ย
โห
ใช่
ทางมันเหี้ยมาก
จะเจอไหมน่ะ
ดูดิ
เยอะเลยอ่ะเยอะเลย
Help me มา มีรอดหนึ่งคน แต่หากระดาษไม่ได้เลยสักแผ่น
อย่าคิดว่าอย่าคิดว่ารอดมันหมดเวลา
รอดนี่คือหาทางไปไม่เจอ
หมดแล้วนะ
เออ
หมดเวลา
เอาอีกแล้ว
อันนี้
งั้นเดี๋ยวเรา
อีกแล้วเหรอ
อ๋อ citizen อีกแล้ว
เดี๋ยวเราเล่นตานี้จบแล้วเดี๋ยวเราก็ขอตัวก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
เอ้ยเอาหัวไปด้วยสิ
อะไร
ขอหัวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรา
จ้า
ถอดหัวก่อน
จะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายนะคะทุกคน
เป็น citizen ว่ะเธออุ้ยตายหาเลย
เฮ้ยอยู่กับเกตอยู่กับเกตอยู่กับเกตอยู่กับเนี่ยเกตตำไม้อยู่นี่
อยู่ไหนอะอยู่ไหนทุกคนทุกคนอยู่ไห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 นทุกคนไอ้ไอ้เจอกระดาษเจอกระดาษ
อุ้ยเจอเลยจังวะ
เจอกระดาษเจอกระดาษเจอกระดาษอ้าวมีคนเอาไปแล้ว
มีคนเอาไปแล้ว เอ๊เจอทำไมเจอ
ยังไม่เจอใครเลยนี่
เหมือน map ออฟฟิศ แปมเป็น Slender ป่ะไม่เจอใครเลย
เอ้า มองโทษเราอีก
<laughs>
เออพี่แป
เสียงมันฮือฮาฮือฮาไงไม่รู้อะ
ม
เอาเหรอ ทำไมเราแตกหรือเปล่า
เจอเครื่องปั่นไฟแล้ว
อุ้ยเจอแล้ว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 
เจออะไรอยู่ เฮ้ยใครมาใครมาเฮ้ย Slender Man Slender Man ตามผมมา
อะไรใครมา ไหนวะ
ไม่
อยู่ไหน
ไม่รู้ผมผมเดินเดินมาคนเดียว
เวรกรรม
เจอกระดาษแล้ว โคตร
ไม่อยากไปคนเดียวเลยเธอ
เปล่า
เจอกระดาษแล้ว
เปล่าเปลี่ยวเดียวดายในท้องเล
เกก็มาคนเดียวเหมือนกันตอนนี้ วิด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยกระดาษเก็บไปห้าแผ่นแล้วเนี่ยมันยากตรงไหนวะเร็วมากตอนเนี้ย
เกหาไปแล้วหนึ่งอัน
เนี่ยมันได้ไปแล้วห้าแผ่นเนี่ย
อย่ายุ่งกับเขา
เจอที่มันไฟแล้วมันไฟมันไฟ
ผมเจอเปิดไฟเครื่องที่สองแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอกระดาษสองอันแล้ว
โอเคอีกเครื่องนึงอยู่ไหน
เจออยู่เนี่ยเจออยู่กำลังกำลังปั่นกำลังปั่น
ว้ายนะ
อ่า เรียบร้อย เฮ้ยเชื่อมีคนตายว่ะกูแน่นอนต่อไปกู
แปมเป็น Slender Man แน่เลยเนี่ย
พี่แปมเป็นแน่เลยอ่ะ
แน่นอน ใช่
เงียบอย่างเงี้ย
ว่าแล้วยังวิ่งหนีอยู่นี่
ไหนหาไม่เจอ
แอะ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 
แอะ แอะ มันอยู่ข้างหลังกูเนี่ยเสียงลมหายใจฟืดฟาดฟืดฟาด เชี่ยน่ากลัวสัตว์
โอ้เราแบบ ไม่พูดอะไรกันเลยอ่ะตอนนี้
เดี๋ยวก่อน แผ่นสุดท้ายแผ่นสุดท้าย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
โดนจับไหมไม่อย่าอย่า
วู้
ครบแล้วกระดาษครบแล้ว
เย่
วู้
เย้
อ๋อ
มันไวจัง
เย้ ดูสิดูสิดูสิ
นี่ไงโยชิโกมิเป็นสเลนเดอร์แมน
โยน <laughs> บอกแล้วว่าเงียบ
นั่นไงนั่นไง
อะไรล่ะ
ก็บอกแล้วว่าเงียบ
เราเป็น citizen นะไม่เห็นเหรอ
สิติเส้นอะไรวะ
ยังมานั่งเงียบ
ถึงว่าบอกว่าเดี๋ยวตานี้เราจะเล่นเป็นตาสุดท้ายไง
เอ
โอ้
อ
เปล่าตอนที่พูดยังไม่รู้ว่าได้เป็น
โห
Slender เลย
เออแล้วจับพี่กิตด้วยนะ
เอ้ย เออโคตรกาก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 คนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยถ้าฆ่าได้คนหนึ่งไม่เหรอฆ่าใคร
ถ้าได้
เออ ตะกิดไง <laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ผมยังไม่ตาย
เอาละ
มี
เย้
ครับจบไปแล้วนะฮะกับแหบแห้วนะครับการเป็น
ทีมด้วยนะ
Slender ของเขาครั้งแรกครับฆ่าไม่ได้คนหนึ่งหนึ่งหนึ่งคน
โอเคค่ะยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
ได้แค่ หนึ่งคนเท่านั้น
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
ได้
บ๊ายบาย
ย
ครับผม
บาน
อ่ามาแล้ว
เฮ้ยด่าน
อะไรวะ
Cat
แมวต้อง
แคสแท็ก
Attack
Cat Attack
เราจะต้องวิ่งหนีแมวแมวมันจะโจมตีมาที่เรานะคะ
คืออะไรอ่ะ
เย็ด
อ๋อ
เฮ้ยไม่ชอบเลย
ไม่ชอบแมวเหรอ
แล้วแมวตัวไหนอ่ะ
แล้วเราจะ
เราจะต้องโจมตีแมวค่ะเดี๋ยวแมวจะโผล่มาค่ะเราต้อง
แล้ว
เราจะ
หลบไป
ให้เราโจมตีแมวนี่นะ
ป้องกันได้ยังไง
ใช่หลบอยู่ในตึกเนี่ยหลบก่อนหลบมาดิหลบมา
อ๋อ
แล้วแมวฆ่าเราเหรอแมวแมวโหดร้ายอย่างงี้วะแมว
ใช่
เออแมวมัน
มันคิดจะครองโลกเหรอ
เชี่ย
แมวมันจะครองโลก
เฮ้ย เฮ้ยเสียงแมว
ไอ้ไม้เนี่ยไม้ยังโอ้โห
นั่นไงหัวมันโผล่มาแล้ว
เฮ้ยแมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้ว
มันเริ่ม
เฮ้ยแมวมาแล้ว
<laughs> ปามีดแล้วอัด
ทำไมเสียงมัน ไม่ยา
มันจะโจมตียังไงมันจะพ่นไฟเหรอ
อุ้ยแมว
ยิงมันเลยยิงมันยิง
โอ้โหแมว
โอ้โห
เฮ้ยแมวยิงเลเซอร์ว่ะ
เฮดพีร้อยล้านพันล้านกี่ล้านวะเนี่ย
โอ้โหเลือดโคตรเยอะเลย
อืม ทำไมแมวมันโหดอย่างนี้
พี่แบงค์ช่วยกันยิงมันแล้ว
ตัวมันตัวมันตัวมัน ตัวมันตัวมันตัวมัน
ว้าย
เฮียแมวยิงเลเซอร์เฮีย
พูดตาย
อึ๊บหลบหลบโอ้โหเลือดโคตรเยอะเลยอะ
มายิงข้างในดิคุณอย่ามายิงนอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวแมวอู้อู้อู้
โอ๊ย
โอ้แมวแม่งโหโคตรโคตรเกรียน
แมวโหดมากแล้ว
แมวเกรียนแมวเกรียน
โหดูพลังแมวมันเยอะมาก
เออ
โอ้โห
อันนี้ ว้าย
กูตัวแตกเฉย อะไรวะ
ระวังเลือดด้วยนะคะระวังเลือดด้วย
ใครจะรอดวะเนี่ย
คุณกิตหรอกว่าโอ๊ยตายละ
ใครมันจะรอดวะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีผึ้ง
ตะกี้ ตัวแตก
ผึ้งทำไมมีผึ้งอะ
ใครมันจะรอดวะยิงเลเซอร์แมวยิงเลเซอร์
ตัวได้กลายเป็นซากไปเรียบร้อย
ไอ้โปเกตยังอยู่อีกเหรอวะ
ขนาดนี้
มีผึ้งโอ๊ยช่วยด้วยมีผึ้งโอ๊ย
โดนพึ่งต่อยโดนพึ่งต่อยวะ
โอ๊ยผึ้งตาย
เฮ้ยพึ่งนี่ของคนนี่
อ๋อเหรอ
เฮ้ยโดนปาด
โอ้โหจะตายอยู่แล้วทุกคน
มือพ่นไฟให้ด้วยวะ
โอ้โหตายแน่ตายไม่น่ารอดว่ะไม่น่ารอดว่ะเงี้ยนั่น
ไฟมา ตัวแตก มือพ่นมือมันพ่นไฟให้ด้วยวะ
ตายเลยโหแมวแมวโหดจังวะเนี่ย
แมวพ่นไฟ
เออแม่งเท่
เท่ยังไง
เฮดคิวระเบิดแล้วน่ะ
ดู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 แมวแมวพ่นไฟเอามือพ่นไฟก็โดดเลย
โคตรโหดเลย
Hey I know do you want
เฮ้ยพี่กิตหนูเจอคนใส่หมวกเสือเหมือนพี่เลยอะ
อืมสีสีน้ำตาลป่ะ
เรียบร้อยครับอี เอ็กซ์ พี มานะฮะ
เหมือนกันเลย
เอ เอฟ เค
แมวจัดการเรียบ
อืมโคตรกากเลยแปมมี่
อะไรคุณก็โดนเหมือนกันแหละ
พอ ตายพอกันอะ
ไม่โดนเราเท่
เหรอ
แค่ความเท่เราก็กินขาดละ
เห็นออกมาก่อนอีกนะ
เฮ้ย ไม่